เมื่ออาจารย์ไปบวชแล้วทรัพย์สินที่มีอาจารย์จะทำอย่างไรครับเพื่อไม่ให้เป็นที่ติทิ้งของชาวบ้าน เป็นเรื่องของกู กูจะทำยังไงก็ได้เพราะมันเป็นทรัพย์สินกู ชาวบ้านจะติกูได้ยังไงในเมื่อเป็นเงินกู มีสิทธิ์อะไรในการติติงกับทรัพย์สมบัติเงินทองของกูที่กูหามาได้ ด้วยความสุจริตจะมาติกูเรื่องอะไร กูงง สังคมปัญญาอ่อนทุกวันนี้ติกูตลอดเวลา ติกูที่กูมีเงิน ติกูที่กูรวย ติกูที่กูใช้ของดี คมปัญญาอ่อนมากอีชาวบ้านเพ้อเจ้อ ไร้สาระชิบหาย กูงง มาวุ่นวายกับทรัพย์สินเงินทองมาวุ่นวายกับชีวิตกู มันวุ่นวายกับเงินทองกูว่ากูใช้อะไรได้ไม่ได้มานั่งเจ้ากี้เจ้าการชีวิตกูว่าอะไรควรใช้อะไรไม่ควรใช้อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำมาเจ้ากี้เจ้าการกูเฉยเลยกูงง รถนี้ควรมีรถนั้นไม่ควรมีควรนั่งรถแบบนี้ไม่ควรนั่งรถแบบนั้นกูงงติกู เงินกูเป็นคนซื้อด้วยตัวกูเอง ตลก กูไม่ได้ไปขอใครแดกนะ กูงงมีสิทธิ์อะไรมาติกูกูฟังแล้วกูงงมากเลยแต่ละคำถามแต่ละคำถาม ที่ตั้งคำถามมากูมาสังคมตั้งคำถาม เปลี่ยนไป ใช้เงิน ฟุ่มเฟือย ก็เงินกูอ่ะ เมืองคำว่าฟุ่มเฟือยอ่ะมันขึ้นอยู่กับเงินของแต่ละคน กูซื้อของแต่ละอย่างกูซื้อของดี เพราะมันจะได้อยู่นานๆ กูจึงซื้อของดีของดีมันต้องแพง ของดีถูกมันหายาก เผลอๆไม่มีด้วยซ้ำ นี่ขนาดกูไม่รับเงินบริจาคนะมึง นี่ขนาดกูไม่เปิดรับบริจาคกูไม่ได้หาแดกกับเงินบริจาคนะ กูยังโดนขนาดนี้ คิดเอาแล้วถ้ากูนั่งสอนทำแล้วกูตั้งตู้มีคนเอาเงินมาหยอดให้กูไม่ชิบหายเลยเหรอ ไม่ด่ากูเง่ากระดกเลยเหรอ ชิบหาย มีเงินก็ด่ากู ว่ารวยแล้วรวยแล้วลืมตัว ไม่มีเงิน ตอนสมัยกูล้มละลายก็บอกว่าเอาอีบุคคลล้มละลายไม่มีตังค์ล้มเหลวในการใช้ชีวิตนี่นะมาสอนคนสรุปมึงจะเอายังไงชิบหาย เอาดีๆ สมัยกูยังไม่ปลดคดีล้มละลาย ไม่มีเงินปลดหนี้ด่ากูเอาคนล้มละลายอย่างนี้เนี่ยนะมาสอนธรรมะเอาคนล้มเหลวในชีวิตเนี่ยนะมาสอนธรรมะ ตลก พอเวลากูสำเร็จกูปลดหนี้ได้กูหมดจากคดีล้มละลายกลับมาบอกว่ารวยแล้วลืมตัว ใช้ของฟุ่มเฟือย ไม่เป็นไปตามที่สอนให้คนปล่อยวางอะไร มึงจะเอายังไงกับกู ชิบหาย โอ้ยกูละเชื่อเลยสังคมต่อให้กูทำดีแค่ไหนมึงก็ด่า เพราะมันไม่เป็นไปตามความต้องการพวกมึงมันเกลียดกูอะ ก็คนมันเกลียดทำอะไรมันก็เกลียด คนไม่ชอบทำอะไรมันก็ไม่ชอบ คนไม่รักทำอะไรมันก็ไม่รัก โอ้ยตาย